กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยแดดหากะออกแม่ใหญ่จื้นเพิ่นจัดการล้างห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลังจากอันมันมีกอไผ่ใหญ่ออกใหญ่ออกเนาะเพิ่นถางถิ่มจนว่า ยังเหลืออันสี่หาลำเอาไว้แบบ ให้มันป่งขึ้นมาซื่อๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกยามเช้าพี่น้องเอ้ยฝนตกตอนตี 5เฮาก็ลุกมาแต่ตี 5พอเลยพี่น้องเอ้ยลุกมาปลุกถ่าน ลุกมาปลุกพ่อน้องอันเอ้ยกระถึกอยู่พี่น้อง <coughs> เฮาก็สิมา มื้อนี้เมนูเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คือป่นปลาพี่น้องเอ้ยเฮาสิป่นปลาป่นปลาดุกเฮาสิป่นปลาดุกสู่ทีมช่างกินพี่น้องเอ้ย หลังจากให้เพิ่นกินข้าวเช้าแล้วเพิ่นก็สิเทพื้นเฮือนเลยเนาะ สบายดีพี่น้องมาป่นเลยบัดนี้ลงมือเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาดุกเขามีจักโตเนาะปลาดุกกับน้องกิกกี้ไปตึกแฮเมื่อวาน น้องกิกกี้กับน้องต้าน น้องกิกกี้เพิ่นไปตึกกับน้องต้านวานนี่ปลาดุกนี่พี่น้องนี่เห็ดมือน้องกิกกี้น่ะสองโตสองหม่องเห็ด จนว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนตั้งแต่เว้นเพิ่นเจ็บแฮง ดีแต่นั่งบ่นอนหายเบิดคืนพี่น้องเอ้ยนั่งอดเอานั่งมีแต่ห้อยอยู่ เอาก็ห่วงแล้วว่าร้านเป็นหยังวะคือนอนแต่เว้นแท้ บ่ได้ทำแม่บอกว่าโอ้ยไปงมปลาดุกว่าซั่น ปลาดุกเห็ดมือ เห็ดมือสองเถื่อเห็ดว่าซั่นเห็ดมือเพิ่นน่ะ นี่แต่ว่าอายุเพิ่นยังน้อยเพิ่นคือสิบ่เจ็บแฮงปานใดพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่าคือผู้เฒ่าคือเฮาเนี่ยโอ้ย นอนบ่ได้ดอก ย่านนั่งหายอยู่เบิดคืนอยู่ เอาก้างออกก่อนพี่น้อง ทำบีเอาอันนี้มัน หัวกับบ่เอาดอกพี่น้อง สีมือสนี่พี่น้องแจ้งสิแซ่บบ่แซ่บ <coughs> แซ่บบ่แซ่บทิมสั่งเพิ่นก็กินได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดให้ทีมช่างกินก่อนแต่เช้า เพิ่นสิได้เฮ็ดพื้นสิได้เทพื้นเฮือนเลยเนาะจังบ่ได้เคิกเวลาเพิ่น ทำเพิ่นเทพื้นเฮือนเลยนี่เพราะว่า มันสิเปื้อน เอาก็ใส่พริกลงไปพี่น้อง เอาจะเอาพริกผงนี่แหละพี่น้อง ตามเลย โอ้ยหอมยังบ่ได้เอามาเลย นี่พี่น้องผักหอมป่อ ใส่ผักหอมป่อนำ
ก็เป็นอย่างบาดนี้ ฮะ
ใส่หอมบัวลงไปพี่น้อง ใส่หอมสิละลายเนาะ ใส่น้ำต้มลงไปพี่น้อง โอ้ แม่น้ำเฮาหลายโพดบ่วะ เออ ลืมไปพี่น้องยังบ่ได้ใส่แป้งนัว เฮาสิซีมกันเด้อพี่น้อง จางพี่น้อง ที่จะใส่ไป ทุกอย่าง <coughs> แซ่บเนาะ มาแล้วก็สิมาตักเด้อบัดนี้พี่น้อง ตักป่น ผักอันนี้มันคือให้กับผัก สิเอา ผัดหมี่ใส่น้ำพี่น้อง ลวกอะไรนี่
ทำอะไรเหรอ
นี่ อันนี้แรกไปทีเรียบร้อย
สบายดีป้าลุง ปลาดุกปักมือน้องดิกิป้าลุงเมื่อคืน นี่ป้าลุง มันออกห้องป้าลุง ตอนไปตึงแฮกับไอตาอันว่านี่มันออกห้องมันขาวลึก
พี่น้องเมนูกับข้าวเมื่อนี้เนาะเฮาก็สิเอาไปให้สร้าง ผมกินก่อนเนาะ แล้วกันนอนกัน สร้างเอ้ย สร้าง ผ่านมาเมื่อคืนนี่ ฝนตก เฮาก็เลย เป็นไงทุกคนกินข้าวเป็นไง <laughs> ไผเว้านะ
เอาดีพี่น้อง กินข้าวกันพี่น้อง
หมดขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย
หมดกินเฮือนพี่น้อง
เป็นไงป่นนะพอกินเยอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
พอจะเอาลงมาอีก ไอ้บอย
นั่นยังมันคืนมันก็เสียเลยเนาะ
นี่พี่น้อง นี่น้องตาลหายน้ำไปใส่ตู้ไว้นี่ นี่กระตุก ใส่ซองฟีดนะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
ตั้งรอดนะ
ใครรักบ่แม่นมึงเนี่ย
เชื่อเพลิง
ฮะไม่ใหญ่กับเสียมยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เล่นบุดีนะไง
เจ้าจอดบ่ดีมันกลัว
ต้องเหลืองบุดี
อยู่หน้ามีสองอัน
โอ้ยยังบริงัดตอนนั้น
<laughs>
ยังไม่จับได้เทียมได้ไหม เทียมมันบดีมันก็หักเอาแบบ
เสียมบดีน้องตาลกับเขามากินเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย
เล็กหนา คำถามมากูคน เพราะทางยังบริบายดำ
ด้ามนี่พอน้องอันนี้ยังบ่ได้บายมาซะ
เจ้าบุบอกอ้าวยกมือขึ้นแต่กันแล้ว
<laughs> ทุกคนนั่นนี่เห็ดเสียมฮักอยู่บ่
หาเงินคือ หลักแค่นั้นเนาะ โอ้แล้วควันมาบาด
มาตัวบัด
ยังหู้
ติบข้าวติบข้าว
จักหน่อยไปเยอะไป
ห้องเอาได้เงินบอก
ป้างูมาทางนี้พอน้องเปียวหายเลย <laughs> มาแต่เบิ่งพญาจุดหมด อิ่มอยู่บ่ ป้าพี่น้องเอ้ย ผสมปูนในนี่บ่ พอน้องบิวพี่น้อง ปูนจักสอบนี่พอน้องบิว
6 สอบ
ปูน6 สอบ
คาดว่าประมาณบแปดกับเก้าสามห้องพี่น้องเลยเพราะว่ามือก่อนเขาเทสามห้องนะรวมแล้วประมาณ10 สอบเนาะความหนามันก็หนาอยู่แต่ตัวนั้นมันจะลดจากตัวนี้ลงมา ก็คือสีเหลือประมาณบแปดกับเก้านี่แหละ ก็เลยเอาหกก่อนเหลือสองบัตรมันบ่พอสำหรับเท่าจังกะตวงเบิ่งเลยจังต้มอีกรอบหนึ่งมันจังบ่เหลือหลาย
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิลุยงานพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วก็มาลุยได้เลย เพราะว่าขนาดบายปูนแหละเนาะพอน้องบิวคือบ่ใส่กระวุดแน่
จังหน่อยบัตรสวดซะก่อน
ฮะ เจ้าอันสิอันนี้ก่อนบ่ไปใส่กระวุดแล้วมันสิกัดตีนจะได้
อืม
<laughs>
กัดตีนก็ใส่ก่อนเลยแหละ
แล้วเฮาบ่ได้เอาหินมาใส่อีกบ่
ใส่
อ๋อ
ใส่หินอยู่18รถ
โอ
6 สอบ 3 6 18
้ ป้าคือกองใหญ่แท้บัดนี้สิไหวบ่นี่ อืม คลิปนี้เราจะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี